ป้องกันออโต้ติดโล่ปืนหนัก สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วงสเต็ปนอนแมวกับลุงมอสคนเดิมรอบนี้ก็เป็นอาวุธปืนหนักเช่นเคยกับแนวทางการเล่นในบทที่ 3 กับการเล่นที่เรียกว่าป้องกันออโต้ติดโล่ปืนหนัก ปืนหนักเป็นอาวุธที่ทำ damage ได้ทั้งระยะใกล้และไกลมีการเคลื่อนที่ที่ช้าเนื่องจากขนาดของปืนที่ใหญ่และมีน้ำหนักมากการยิงกระสุนก็แสนจะปวดหัวยิงได้ช้าบรรจุกระสุนบางชนิดก็เชื่องช้าซะเหลือเกินแถมวิถีกระสุนบางกระบอกก็บิดเบี้ยวจนยิงได้แสนจะลำบากการปรับแต่งปืนถึงแม้จะทำได้ก็มีข้อกำหนดหลายอย่างการหากระสุนมาใช้ก็ไม่ได้ง่ายสิ้นเปลืองวัตถุดิบและเงินทองเสียเหลือเกินแถมตัวก็เปราะบางจนเล่นไปก็งงไปว่าจะทำอาวุธชนิดนี้ออกมาให้เล่นกันทำไมเมื่อมือใหม่อย่างเราวิ่งลงสนามไปเจอหน้ามอนไม่เกิน2นาทีชีวิตก็ดับดิ้นจนต้องให้น้องแมวแบกกลับแคมป์เสียแล้วและแน่นอนลุงมอสสายนอนแมวก็ไม่ย่อท้อต่อชีวิตนอนแมวแล้วนอนแมวอีกเพื่อหาแนวทางการเล่นมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นอาวุธปืนหนักที่เป็นที่รักของใครๆหลายๆคนและคลิปนี้ก็จะเป็นปืนหนักสายที่ลุงได้ลองเล่นลองปรับแต่งแล้วรู้สึกเล่นได้สนุกมากๆจะโซโล่หรือเล่นเป็นปาร์ตี้ก็ทำได้ดีเอาละพูดพร่ำทำเพลงมาสักก็ยาวมาดูการเล่นในบทที่ 3 กันเลยกับสายป้องกันออโต้ติดโล่ปืนหนัก อาวุธปืนหนักรอบนี้เราจะทำการปรับแต่งปืนให้สามารถติดโล่ได้โดยที่โล่ของปืนหนักจะทำการป้องกันออโต้เมื่อ monster โจมตีเข้ามาแต่ในขณะนั้นเราต้องไม่กดยิงกระสุนนะครับ การติดโล่แน่นอนละ damage ของปืนก็จะเบากว่าการปรับแต่งแบบ Power Barrel แต่การเล่นจะง่ายและเหมาะกับมือใหม่มากๆมีเวลาให้หยุดหายใจลดความกังวลในการเข้าโจมตีการยิงกระสุนก็สามารถเล็งจุดที่ต้องการได้ง่ายขึ้นสร้างจังหวะการทำ damage ได้ง่ายปืนหนักติดโล่เหมาะกับการยิงกระสุนที่ทำ damage เฉพาะจุดและความแน่นอนแม่นยำของกระสุนลดโอกาสการยิงกระสุนไม่โดนได้ค่อนข้างดีอย่างเช่น กระสุน sticky ที่ยิงได้ค่อนข้างช้าแต่ประสิทธิภาพมากถ้าเข้าหัว monster สามารถทำให้ monster ติด stun ล้มให้เราอัด damage ได้ฟรีๆกระสุนหลับชาที่สามารถขัดจังหวะ monster ทำให้ monster อยู่กับที่แล้วเราก็ยิงฟรีๆได้อีกด้วย การที่เรามีโล่มันทำให้เรากล้าที่จะเดินเข้าหา monster แล้วสาดกระสุนได้อย่างมั่นใจเห็นการเคลื่อนที่และการออก skill ของ monster ทำให้เราจับทางและหาจังหวะโจมตีได้ดียิ่งขึ้น อีกด้วยในคลิปนี้ลุงมอสจะเล่นปืนหนักสาย sticky กระสุน stun ทำการโจมตีให้ monster ล้มแล้วสาดกระสุนทำ damage ตามด้วยสถานะชาหลับสร้างจังหวะการโจมตีเน้นการเล่นแบบสร้างจังหวะ up ตัวเองให้เป็นรถถังหุ้มเกราะชั้นเยี่ยมให้ได้การเตรียมปืนและกระสุนในคลิปนี้ลุงมอสก็มากับปืน Galaxy Cannon ที่สามารถยิงกระสุน sticky มีความสามารถทำให้ monster ติด stun มีกระสุนหลับพิษชา แล้วยังสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะเลเวล 2 บวกกับ normal level 3 ได้ ถือว่าครบเครื่องเสียจริง ๆ วัตถุดิบในการสร้างปืนก็หาได้ไม่ยาก ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแร่ตาม map ต่างๆ รูปทรงปืนก็ไม่ได้ดูว้าวมากนัก แต่พอเอามาเล่นแล้วกลับรู้สึกชอบกับปืนกระบอกนี้ ปรับแต่งปืนโดยการติดโล่ให้สามารถป้องกัน skill ต่างๆของ monster ได้ แต่ damage จะลดลงเล็กน้อย ใส่ skill Reload Recoil ให้เต็มเลเวล 3 ทั้ง 2 skill ทำให้การยิงกระสุนปืนทั้งหมดของกระบอกนี้ยิงได้ดีขึ้นมากๆ Curious Crafting ก็อัด damage หนักๆจัดไปจุกๆ ส่วนปืนกระบอกอื่นที่อยากแนะนำก็จะเป็นของเจ้า เทโอสตาที่ดุดันมากๆ เอาเป็นว่าแนวติดโล่ในคลิปนี้ก็สามารถเล่นได้กับปืนหนักทุกกระบอกทุกกระสุนละครับ ชุดเกราะและ skill ต้องบอกก่อนเลยว่าสายตั้งโล่นี้ลุงจะเน้นการป้องกันหาจังหวะโจมตีเป็นหลัก ส่วน damage จะให้เป็นรอง เน้นเล่นง่ายจบ quest ได้ไม่กดดัน เวลาลุงเชื่อว่าต่อ quest ไม่น่าจะเกิน 30 นาที มือใหม่ quest ไหนไปไม่ไหว ก็หยิบเซตนี้ไปได้เลย skill หลักๆ ก็แนะนำให้มีก็ guard level 5 guard up level 3 Evade Extender level 2 และในช่วงหลังท้ายๆเกมก็แนะนำให้เพิ่ม Embolden level 3 ที่รวมกับ guard level 5 แล้วเราจะได้การ์ดถึงเลเวล 10 ด้วยกัน จะทำให้เมื่อเราป้องกันตัวเราจะไม่ถอยหลังและกลับมายิงกระสุนได้เร็วมากขึ้น อีกหนึ่ง skill ที่สำคัญคือ skill Spare Shot ที่ทำให้เรายิงกระสุนได้ฟรีๆ เนื่องด้วยกระสุน sticky ที่มีจำนวนจำกัด บวกกับกระสุนอื่นถ้าได้ยิงฟรีสักนัด 2 นัด ลุงก็ถือว่าคุ้มทำให้การเล่นไหลลื่นสนุกมากยิ่งขึ้น ที่เหลือเราก็ค่อยไปเสริมพวก damage เป็นลำดับถัดไป Switch skill Switch skill ก็ตามลุงมอสเลยนะครับ จะเน้น skill ที่ 3 การนั่งยิงกระสุนต่อเนื่อง และ skill ที่ 5 Free Silver by Grind ไว้หลบหลีกหรือเข้าหาเป้าหมายได้ง่ายยิ่งขึ้น และ switch skill ที่ใช้ก็ยังคงเป็นการใช้ switch skill แค่หน้าเดียวก่อนนะครับ ดังโงะของหวานทานและเพิ่มพลัง มากับขนม 3 รูปแบบด้วยกัน แบบแรก Slugger ทำให้ monster ติด stun ได้ง่ายขึ้น แบบที่ 2 Bombardier เพิ่มความแรงของกระสุน sticky และอย่างสุดท้ายกับ Temper เพิ่มความแรงของกระสุนแต่จะทำให้กระสุนสายเพิ่มตามไปด้วย ทดแทนด้วยการติด skill Steadiness level 1ก็เอาอยู่แล้ว เพื่อนร่วมทาง buddy รอบนี้ก็ยังเป็นน้องหมาน้องแมวอย่างละ 1 ตัว น้องแมวแนะนำสายไฟ ถ้าค่าคิเรามีน้อยก็แนะนำสายนี้เลยนะครับ เพิ่มค่าคิได้ถึง 30%น้องหมาก็ติดปืนตรึง monster บนหลังไปอีกเช่นเคย สายอื่นก็เล่นได้เช่นกันแล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับ ดูได้จากคลิป skill น้องแมวทั้งหมดที่ลุงเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ การเล่นและการจัดกระสุน เบื้องต้นเลยการเล่นจะเริ่มด้วยการยิงกระสุน sticky level 3ทำให้มอนติด stun ให้ได้ เมื่อมอนล้มทำการเปลี่ยนกระสุนมาเป็นเจาะเกราะเลเวล 2 หรือ normal level 3 ก็ได้ทำการสาดกระสุนรัวๆจนใกล้หมดแม็ก ตามด้วยยิงกระสุนชาที่มีการ reload กระสุน auto เมื่อมอนติดชาก็ยัดกระสุนเจาะเกราะหรือ normal ตามไปอีกชุด จากนั้นติดตั้งกระสุนหลับ ที่ reload แบบ auto เช่นกัน สยบความบ้าคลั่งของมอนไว้ก่อน พักหายใจ craft กระสุน วางระเบิดแล้วถอยมาวางกับดัก จากนั้นหาระยะยิงอีกสักหนึ่งชุด
I put down a bomb. Let's make some fireworks. Placing a trap here!
ตามด้วยกระสุนพิษหรือจะกลับไปยิง sticky ให้มอนล้มอีกครั้งก็ได้ สาดกระสุนรัวๆไม่ให้ monster ตั้งหลักได้กดกระสุน sticky เน้นทำ damage ตรงหัวแล้วหาจังหวะสวยๆหรือมอนชะงักซัด damage รัวๆตามจังหวะที่ทำได้ เล่นวน loop ไปเดี๋ยวก็จบ quest เอง จังหวะไหนไม่มั่นใจก็ยืนเอาโล่กันไว้ก่อน กระสุนหมดก็ warp กลับแคมป์มาเติมได้กลับง่ายด้วยควันเขียวง่ายๆสบายๆ มาจัดการกับกระสุนที่จะพกติดตัวและการตั้งค่า craft กระสุนกันบ้าง มาเริ่มกับกระสุนกันก่อนเลย กระสุนที่แนะนำให้มีก็ sticky level 1 2 3 กระสุนสถานะหลับพิษชาเจาะเกราะเลเวล1เลเวล2หรือจะพกทุกกระสุนที่ปืนกระบอกนี้ยิงได้ทั้งหมดก็ไม่ใช่ปัญหา วัตถุดิบกระสุนที่ใช้ผสมใน quest Blast Touch Gunpowder level 2 3 ไว้ผสมกระสุน sticky และกระสุนเจาะเกราะ การตั้งค่าวงล้อ craft และเลือกกระสุน กดไปที่ Radium Menu Setting กดเลือก quest แล้วเลือก shortcut 1 เลือกตำแหน่งที่ต้องการ เลือกกระสุนที่ต้องการจะตั้งค่าไว้ยิง ให้เลือกหัวข้อบน Item Pouch แล้วเลือกกระสุน ส่วนช่องไหนต้องการไว้ craft กระสุนให้เลือก Crafting แล้วเลือกกระสุน จากนั้นเลือก All ผสมเต็มจำนวน ฝึกใช้ shortcut ให้คล่อง จะทำให้การเล่นสนุกและไหลลื่นมากขึ้น ปืนหนักถึงแม้จะเป็นอาวุธที่เคลื่อนที่ช้า มีกระสุนให้ใช้กันจนแทบจะปวดหัว แต่ถ้าเพื่อนๆลองจับลองเล่นให้เข้ามือกันแล้วละก็บอกได้เลย damage ถือว่าไม่เป็นสองรองใคร ยิ่งถ้าจัดเซต skill อัด damage ได้หนักๆแล้วละก็ยิงกันสะใจกดปุ่มกันจนมือหงิกมืองอแน่นอน ปืนหนักแต่ละกระบอกมีแนวทางการเล่นที่แตกต่างกันออกไปได้หลายรูปแบบ ลุงมอสก็ได้ลองเล่นแค่บางส่วนเท่านั้น อาจมีผิดพลาดบ้างต้องขออภัย และก็ยังเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่าน ที่เป็น main ปืนหนัก ก็จัด damage และการเล่นได้จัดจ้านกว่าลุงมอสแน่นอน เอาเป็นว่าใครมีข้อมูลเทคนิคอะไรดีๆ ก็แวะมาคอมเมนต์บอกลุงมอสไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังกันจนจบ เดี๋ยวลุงมอสจะลงชุดเซ็ตที่ลุงเล่นในคลิปนี้ไว้ส่งท้ายด้วยละกัน ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นเกม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ